สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง แรงและผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมว่าแรงเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ เรามาเรียนกันดีกว่านะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าการภาพนี้จะเป็นภาพที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเข็นรถ แต่คุณครูรู้ว่าหนูทำได้ค่ะ การใช้มือออกแรงเข็นรถ เข็นให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงชนิดใด ตอบได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามีเฉลยกันนะคะ คำถามข้อที่สอง เมื่อออกแรงเข็นรถเข็น รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไร คำถามข้อที่สาม การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่อง เกี่ยวกับแรง แต่เรามีข้อความเสริมอีกนะคะเด็กๆ เด็กๆมาดูนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ร่าเริงมากกับการเข็นรถเข็น แต่คุณครูก็จะมีคำตอบให้เมื่อตะกี้คุณครูก็ถามเด็กๆไปว่า การใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงชนิดใด คุณครูตอบว่าเป็นแรงผลักค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เมื่อออกแรงเข็นรถเข็น รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไร คุณครูตอบว่า รถเข็นมีการเคลื่อนที่ตามทิศทางในการออกแรงเข็น โดยรถเข็นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ ข้อที่สาม การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่อย่างไร เรามาตอบกันดีกว่านะคะ การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัส เพราะเราใช้มือจับรถเข็นนะคะ แล้วออกแรงผลักรถเข็นไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้น แรงชนิดนี้เมื่อเราไปสัมผัส คำว่าสัมผัสก็คือตัวเรานะคะ ไปสัมผัสค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ แรงและผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ แรงหมายถึงสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่นทำให้วัตถุเคลื่อนที่ วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ วัตถุเปลี่ยนทิศทาง วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง แรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ดูทิศทางของลูกศรนะคะ นี่คือวัตถุ นี่คือพื้นนะคะ พื้นเรียบนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุก็ตามทิศทางของลูกศรนั่นเอง คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ ชนิดของการออกแรงนะคะ แรงดึงเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง แรงดึงเป็นเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา แรงผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเราตามที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆพอจะจำได้ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างนะคะ ผู้ชายคนนี้ผลักนะคะ แต่ม้าก็เป็นไงคะ ม้าก็ดึงนะ ชัดเจนไหมคะ ผู้ชายคนนี้ผลักให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ม้าดึง ดึงเพื่อให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาตัวเอง พอเข้าใจไหมเอ่ย เรามาเรียนต่อกันนะคะ ผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุมีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆ เราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่ เช่นการออกแรงเตะลูกฟุตบอลที่วางอยู่ไปข้างหน้านะคะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน ทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่แล้วนะคะ เคลื่อนที่เร็วขึ้น เช่นการออกแรงเตะลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทำให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่เร็วขึ้น ต่อไปค่ะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง สังเกตภาพนะคะ โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้าม กับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ค่ะ เช่นการออกแรงหยุดลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยเท้า ต่อไปค่ะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนทิศทางโดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับที่วัตถุเคลื่อนที่ เช่นการออกแรงเตะลูกฟุตบอล เป็นไงคะ หนีคู่ต่อสู้ หลบคู่ต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนทิศทางแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดพาเพลินค่ะ ข้อความที่ใช้ตอบคำถามมีกอไก่วัตถุหยุดนิ่งเปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่ ขอไข่วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่เร็ว คอควายวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่มีการเปลี่ยนทิศทาง งองูวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งค่ะ เด็กๆมาดูกันดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งเตะลูกฟุตบอลที่หยุดนิ่ง หนูคิดว่าตอบข้อไหนดีคะ คุณครูเฉลยว่า ตอบกอไก่ค่ะ วัตถุหยุดนิ่งเปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่ค่ะ สอง โหม่งลูกฟุตบอลที่เพื่อนโยนมาให้กลับไป ตอบข้อไหนดีคะ คุณครูเฉลยว่า วัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่มีการเปลี่ยนทิศทางค่ะ ข้อสาม เอามือรับห่วงยางที่เพื่อนโยนมาให้ เอามือรับนะคะ คำว่ารับวัตถุจะเป็นยังไงคะ ตอบค่ะ วัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งค่ะ ข้อที่สี่ ตีลูกปิงปองที่เพื่อนตีกลับมาไปหาเพื่อน ตอบอะไรดีคะ คุณครูเฉลยว่า วัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่มีการเปลี่ยนทิศทางค่ะ ข้อที่ห้า ผลักรถเข็นที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไปข้างหน้า ตอบอะไรดีคะ ตอบขอไข่ค่ะ วัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่เร็ว ข้อที่หก เอามือปัดลูกบอลที่กลิ้งอยู่ไปทางเดียวกับที่ลูกบอลเคลื่อนที่ คุณครูเฉลยว่า วัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่เร็ว คำว่ากลิ้งอยู่ไปทิศทางเดียวกัน แสดงว่าลูกบอลก็เคลื่อนที่เร็วนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันใหม่ในคลิปที่ สิบเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเรียนบทเรียนนี้นะคะ ถ้าหนูดูซ้ำและหนูไม่เข้าใจหนูถามคุณครูเปิ้ลได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ